วัน listen คู่ listen ิด listen in ส่งไปให้ญาดูโทร l ส่งไปให้โบดูปั่นตีได้แล้วเร็วๆเขาเขาเขาเขมือนู่นเนี่ยขวาสุดออก็เธอเป็นอะไรเดียโจ้เด้๋ยวกัน